สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำเมนูข้าวมันไก่นะคะ วันนี้จัดให้แบบเต็มสูตรเลยค่ะ สามารถนำไปทำกินทำขายได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำไก่ต้มแล้วก็น้ำซุปไก่กันก่อนนะคะ มาดูส่วนผสมใกล้ๆกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกก็จะเป็นโครงไก่นะคะ แม่ซีใช้หนึ่งโครงค่ะ ตามมาด้วยน่องไก่ติดสะโพกหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ใช้ทั้งหมดหกชิ้นน้ำหนักเกือบสองกิโลกรัมนะคะ ตามมาด้วยเลือดไก่หนึ่งก้อน ตับไก่ ตับไก่นี่ปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ แม่ซีใช้ทั้งหมดห้าพวงค่ะและทั้งสองตัวนี้นะคะ ก่อนที่จะนำมาต้มเนี่ย ให้เพื่อนๆทำความสะอาดให้ดีค่ะ โครงไก่แล้วก็น่องไก่ติดสะโพกเนี่ย ให้ขยำเกลือค่ะ จากนั้นก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด เพื่อให้หายคาวแล้วก็หายเมือกนะคะ ส่วนตับไก่เนี่ย แม่ซีขยำกับแป้งมันนะคะ แล้วก็แช่ไว้สักพักหนึ่ง จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดค่ะ ในส่วนของสมุนไพรก็จะมีกระเทียมจีน พริกไทยขาวชนิดเม็ด รากผักชี สามตัวนี้บุบพอแตกนะคะ แล้วก็ใบเตยมัดเพิ่มความหอมหนึ่งมัดเกลือค่ะ วันนี้แม่ซีไม่ได้ใช้เกลือป่นนะคะ แต่เป็นเกลือแบบนี้ค่ะ จะมีความหยาบมากกว่านะคะ เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาว น้ำตาลกรวด แล้วก็ผักที่ใส่ก็คือฟักเขียวค่ะ ให้เลือกเป็นฟักแก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นหนาบางตามชอบได้เลยค่ะ เรามาเริ่มต้มไก่กันเลยนะคะ โดยการใส่น้ำลงไปประมาณห้าลิตรค่ะ จากนั้นเปิดแก๊สใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ใส่รากผักชีแล้วก็ใบเตยลงไปค่ะ ใส่แค่สองอย่างนี้ก่อนนะคะ และในส่วนของเครื่องปรุงให้ใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ รอจนกระทั่งน้ำเดือดแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใส่น่องไก่ติดสะโพกลงไปค่ะ ส่วนโครงไก่ตับและเลือดยังไม่ต้องใส่นะคะ ยังเป็นไฟแรงอยู่นะ จากนั้นเราก็จะรอให้น้ำเดือดอีกรอบนะคะ แล้วก็จะปรับไฟลดลงค่ะ จากไฟแรงให้ปรับเป็นไฟกลางค่อนอ่อนหรือไฟอ่อนนะคะ ตอนนี้แม่ซีก็ลดไฟลงแล้วนะคะ ให้น้ำเดือดปุดๆแบบนี้ก็พอค่ะ ไม่ต้องเดือดพล่านนะคะ ไม่งั้นเนี่ยหนังไก่จะแตกเละได้ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามีฟองลอยขึ้นมานะคะ ให้ช้อนทิ้งให้หมดเลยค่ะ พอเราช้อนฟองจนหมดนะคะ ให้เพื่อนๆเคี่ยวต่อไปด้วยไฟกลางค่อนอ่อนหรือไฟอ่อนแบบนี้นะคะ เป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ระหว่างนี้ก็หมั่นมาดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามีฟองเนี่ยก็ช้อนทิ้งไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ช้อนฟองนะคะ จะทำให้น้ำซุปไม่ใสค่ะ ผ่านไปครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ไก่ของเราก็สุกดีแล้วค่ะ สังเกตนะคะว่าน่องไก่เนี่ยจะลอยขึ้นมาแบบนี้คือสุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะปิดแก๊สก่อนค่ะ จากนั้นเราจะตักไก่มาน็อกในน้ำเย็นตัวนี้นะคะ เพื่อหยุดสุกค่ะ แล้วก็จะทำให้หนังของไก่เนี่ยเต่งตึงเงางามด้วยค่ะ ค่อยๆตักนะคะ แช่ไว้แบบนี้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ กลับมาที่น้ำซุปตัวเดิมของเรานะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำซุปเดือดนะคะ ใส่โครงไก่ลงไปค่ะ ส่วนตับไก่และเลือดไก่แม่ซีจะไม่ใส่นะคะ จะนำไปลวกต่างหากค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้น้ำซุปคาวนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมจีนทุบนะคะ ประมาณ ห้าถึงหก กลีบค่ะ พริกไทยเม็ด ครึ่งช้อนชานะคะ บุบพอแตกนะ น้ำตาลกรวดค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ และสุดท้ายฟักค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ แม่ซีใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวซุปตัวนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ด้วยไฟกลางหรือว่าไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ อย่างน้อย สามสิบ นาที หรือจนกระทั่งฟักเนี่ยสุกนิ่มนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะอ้อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ระหว่างที่เราเคี่ยวน้ำซุปเนี่ยไม่ต้องปิดฝาหม้อนะ และนี่ก็จะเป็นไก่ที่เราน็อกน้ำเย็นไว้นะคะ แม่ซีน็อกไว้ประมาณ แปด นาทีค่ะ ก็นำขึ้นมานะคะ ใส่ถาดแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะทาผิวเขาด้วยน้ำมันพืชบางๆนะคะ เพื่อให้ผิวเงางามแล้วก็ไม่สูญเสียความชุ่มชื่นนะนะคะ ใช้แปรงค่ะ จุ่มนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วค่ะ ระหว่างที่รอน้ำซุปนะคะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวแรกก็คือน้ำตาลทรายขาวค่ะ ตามมาด้วยน้ำมะนาวคั้นสด น้ำส้มสายชู พริกแดงจินดา กระเทียมจีน ขิงแก่ สามตัวนี้นะคะ พยายามซอยให้มีขนาดเท่าๆกันค่ะ เพราะว่าเวลาเรานำไปปั่นนะคะ จะได้ละเอียดเท่ากันค่ะ ซีอิ๊วดำชนิดหวาน น้ำกระเทียมดอง ซีอิ๊วขาว แล้วก็สุดท้ายเต้าเจี้ยวดำนะคะ เดี๋ยวแม่ซีให้ดูขวดค่ะว่าแม่ซีใช้ยี่ห้ออะไรนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ แม่ซีซื้อมาจากแมคโครนะคะ ยี่ห้อเอโร่ค่ะ เป็นเต้าเจี้ยวบดสูตรหนึ่งนะคะ กระปุกนี้น้ำหนักอยู่ที่ สองกิโลกรัม ราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่นนะคะ จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดค่ะ ความละเอียดเนี่ยขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าชอบละเอียดมากละเอียดน้อยแค่ไหนนะคะ ลองชิมนะคะ อืม แซ่บมาก สามรสเลยค่ะ เปรี้ยวหวานเค็ม อร่อยมากๆเลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ เพราะว่าบ้านแม่ซีเนี่ยทานน้ำจิ้มเก่งนะ อีกอย่างหนึ่งจะทำไว้เผื่อวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ สามารถแช่ตู้เย็นได้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเยอะเกินไปนะคะ ก็สามารถทำครึ่งสูตรได้ค่ะ ส่วนผสมทุกตัวหารสองนะคะ สำหรับอัตราส่วนแม่ซีเขียนไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วเช่นกันค่ะ และแนะนำในการจัดเสิร์ฟน้ำจิ้มนะคะ เพื่อนๆก็ตักน้ำจิ้มที่เราทำไว้อะค่ะ ใส่ถ้วย จากนั้นก็โรยด้วยขิงซอยนะคะ ขิงแก่หั่นเต๋า พร้อมด้วยพริกขี้หนูเนี่ยค่ะ ซอยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันใส่ลงไปค่ะ จะช่วยเพิ่ม texture อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ กลับมาที่น้ำซุปของเรานะคะ มาพร้อมเสียงฝนเลยค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกหนักนะคะ ถ้าเกิดเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยค่ะ ตอนนี้น้ำซุปได้ที่แล้วนะคะ ฟักก็สุกเปื่อยนิ่มดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะชิมรสนะคะ อืม มีความหอมแล้วก็หวานจากเนื้อไก่นะคะ หวานจากฟักที่เราใส่ลงไป แต่ว่ายังอ่อนเค็มไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจะใส่เกลือเพิ่มค่ะ ใส่ลงไปอีกนิดนึงนะคะ เป็นเกลือป่นหยาบนะ คนให้เข้ากันค่ะ ชิมรสอีกครั้งนะคะ อืม โอเคเลยค่ะ แม่ซีใส่เกลือเพิ่มไปหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำซุปของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำซุปตัวนี้ไปหุงข้าวกันค่ะ สำหรับส่วนผสมของข้าวมันไก่นะคะ ตัวแรกเลยก็คือน้ำซุปที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ แบ่งออกมา หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ ตามมาด้วยหนังไก่ติดมันนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม น้ำตาลทรายนิดหน่อย ขิงแก่หั่นแว่นประมาณ หก แว่น กระเทียมจีนสับละเอียด แล้วก็ผงปรุงรสรสไก่นะคะ สุดท้ายเลยก็คือข้าวหอมมะลิเก่าค่ะ สำหรับคนที่อยากทำข้าวมันไก่ขายหรือว่ามือใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะต้องเลือกข้าวหอมมะลิเก่ายังไงนะคะ แม่ซีก็แนะนำยี่ห้อนี้เหมือนกันค่ะ ซื้อได้ที่แมคโครนะคะ เอโร่ค่ะ หน้าถุงเนี่ยจะเป็นรูปข้าวมันไก่เลยนะคะ มาเริ่มผัดข้าวนะคะ โดยการตั้งกระทะเปิดไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่หนังไก่ลงไปเจียวนะคะ ให้น้ำมันมันออกมาค่ะ พอเราเจียวมาจนกระทั่งหนังไก่มันกรอบนะคะ น้ำมันออกมาหมดเนี่ย เราก็ตักขึ้นได้เลยนะ ตักกากไก่อะค่ะ ขึ้นได้เลย จากนั้นก็นำขิงนะคะ ไปเจียวให้หอมค่ะ พอเราเจียวจนขิงหอมนะคะ ก็ตามด้วยกระเทียมเลยค่ะ เจียวให้เหลืองหอมเช่นกันนะคะ พอกระเทียมเหลืองหอมนะคะ ก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ นี่แม่ซีล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ คลุกเคล้ากับน้ำมันให้เข้ากันดีนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ข้าวเราก็ได้ที่นะคะ แม่ซีผัดมาสักพักหนึ่งค่ะ ข้าวก็เริ่มมีสีขุ่นขาวขึ้นนะคะ แล้วตรงขอบๆอ่ะ ข้าวจะเริ่มดีดแบบนี้คือใช้ได้นะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปเทใส่หม้อหุงข้าวกันค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ น้ำตาลทรายนิดหน่อย แล้วก็น้ำซุปนะคะ พยายามตักมันที่ลอยอยู่ด้านหน้าให้ได้มากที่สุดนะ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็หุงข้าวตามปกตินะคะ แต่ว่าพิเศษนิดนึงค่ะ ผ่านไปสักสิบนาทีหรือว่าครึ่งทางช่วงน้ำกำลังเดือดข้าวกำลังสุกนิดๆนะคะ ให้เพื่อนๆมาคนข้าวรอบนึงด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ข้าวของเราก็สุกดีแล้วค่ะ แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งถอดปลั๊กอย่าเพิ่งเปิดฝาหม้อนะคะ ปล่อยให้ข้าวระอุไปแบบนี้สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่รอให้ข้าวระอุนะคะ เราก็จะมาต้มตับแล้วก็เลือดกันค่ะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำพอประมาณค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่เลือดเลยค่ะ ตามด้วยตับนะคะ ต้มด้วยไฟกลางไปแบบนี้นะคะ สักประมาณ สิบห้า นาทีก็สุกแล้วค่ะ ครบ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็สามารถตักขึ้นได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะไม่ต้องน็อกน้ำเย็นก็ได้นะ เดี๋ยวมันจะแข็งกระด้างค่ะ แล้วก็ทาน้ำมันไว้เหมือนกันนะคะ จะได้ไม่แห้งค่ะ ตับสุกนะคะ ข้าวเราก็ได้เวลาพอดีค่ะ มาดูกันนะคะ โอ้ ข้าวเรียงเม็ดสวยมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ ไม่แฉะไม่เละเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ เราก็มาหั่นไก่กันนะคะ ส่วนสะโพกนะ เราเอากระดูกออกค่ะ แล้วก็สับได้เลย นี่นะคะ ใครชอบเนื้อน่องก็เลาะค่ะ ระวังมือด้วยนะคะ ข้าวมันไก่พร้อมน้ำซุปของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ทุกอย่างลงตัวสุดๆเลยนะคะ ข้าวเนี่ยก็มีความร่วนไม่แฉะนะคะ หอมขิงหอมกระเทียมค่ะ แต่สำหรับคนที่ชอบกินข้าวนุ่มมากๆนะคะ ก็สามารถเพิ่มน้ำได้ เดี๋ยวแม่ซีจะเขียนไว้ในสูตรให้นะคะ เนื้อไก่ก็นุ่มชุ่มฉ่ำนะคะ เลือดกับตับไม่คาวค่ะ ส่วนน้ำจิ้มก็ครบรสค่ะ ทานด้วยกันอร่อยมากๆเลยนะคะ ลองไปทำทานดูค่ะ รับรองว่าคนในบ้านติดใจแน่นอนค่ะและสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ